หมุดจัดฟันหรือว่าสกรูจัดฟันนะคะ เป็นอุปกรณ์ตัวช่วยสำหรับหมอจัดฟัน แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่ถูกบังคับว่าจะต้องใส่หมุดจัดฟัน เป็นแค่บางเคสบางคนเท่านั้นที่จำเป็นจะต้องใส่หมุดจัดฟัน ทีนี้คนไข้ที่ จำเป็นจะต้องใส่หมุดจัดฟันก็กลัวใช่ไหมมันเจ็บหรือเปล่าหมอ หมอบอกแบบนี้นะ หมุดจัดฟันนะคะ ตอนที่เราจะหมุนใส่หมุดจัดฟันเข้าไปในช่องปากเนี่ย เราจะมีการใส่ยาชาให้บริเวณเหงือกเนี่ยมันชาก่อน เพราะฉะนั้นขณะที่เราใส่หมุดจัดฟัน confirm confirm เลยว่าไม่มีอาการเจ็บปวดใดๆทั้งสิ้น คนไข้ไม่ต้องกังวลเลย ไม่เจ็บ แต่ทีนี้อ้าวหมอแล้วถ้ายาชาหมดฤทธิ์ล่ะ มันจะแค่รู้สึกตึงๆปวดๆเท่านั้น แล้วส่วนใหญ่อาการเจ็บปวดก็จะอยู่แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก พอผ่านพ้นวันหนึ่งไปอะค่ะ ส่วนใหญ่คนไข้ก็จะแจ้งว่าไม่เจ็บและแค่รู้สึกแปลกๆ แค่นั้นเอง ประเด็นที่สองแพงหรือเปล่า แต่ละคลินิกราคาสกรูจัดฟันไม่เท่ากัน อันนี้หมอตอบเฉพาะของคลินิกของหมอนะ ค่าสกรูจัดฟันของหมอนะคะ จะตกอยู่ที่ตัวละ สามพัน บาทนะ ถ้าใส่แล้วหลุดใส่ใหม่ฟรี ไม่ได้คิดตังค์ซ้ำอีกรอบหนึ่ง ไม่งงนะ บางที่ต้องถามดีๆนะ แต่ละที่ถามดีๆ ถ้าถ้าหมุดหลุดติดใหม่เสียตังค์ไหมอ่านะคะ แต่ละที่ราคาไม่เท่ากัน อันนี้ต้องเช็คราคากันนะสำหรับคนไข้คนไหนที่อยากจัดฟัน แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี แน่นอนขั้นตอนที่หนึ่งเลยมาปรึกษาหมอนะคะ ปรึกษาได้ฟรีที่คลินิกทันตกรรมฟ้าใสนะคะ